ครับสวัสดีทุกๆคนทุกท่านครับผมเจอผมอีกหนึ่งคลิปกับช่อง YouTube นาโคหินแห่ครับ วันนี้นาโคหินแห่ได้มีโอกาสมานำเสนอครับผม มาชมนกต่อที่ได้มาใหม่ๆครับ จากอาจารย์วีระบางกรวยนะครับผม <laughs> ผมไม่รู้ผมเรียกถูกเรียกผิดหรือเปล่า แกก็ให้มามีน้ำใจให้มาแบ่งให้ผมแบบราคาเกินคุ้มเลยครับทุกท่าน มีหลิวตัน3ตัวเดี๋ยวนั้นเป็นนกกุก หรือหลิวเฟืองประมาณนี้ครับผม แล้วผมจะได้เอาตัวตนมาให้ดูชมไปด้วยกันนะครับผมก็ขอบคุณอาจารย์ที่ใจดีมากๆนะครับผม ที่แบ่งปันของดีๆให้ผมครับ แล้วผมจะเอาไปเลี้ยงดู ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดครับผมสำหรับคลิปนี้ไปชมเลยครับ ตัวนี้น่าจดไม่คูนะครับทุกท่าน หลิวตันครับตัวนี้เสียงกลางครับ เสียงกลางนะครับทุกคน ช่วงนี้นกก็ถ่ายขนครับผมขนร่วงขน โกยหมดเลยครับ ก็คึกเป็นบางตัวนะครับทุกท่าน วันนี้ได้มีโอกาสเอานกมาตากแดดครับ ครับหลิวตันตัวแรกครับ ถือว่านิ่งใช้ได้นะครับผม ดูตัวที่สองครับ อันนี้ เสียงกลางลงมาเล็กครับผม เสียงกลางลงมาเล็กเนาะ สวยนิ่งใช้ได้เลยครับ เสียงอยู่กลางมาเล็กครับ ได้ยินเสียงครูอยู่ ตัวใหญ่ครับนกตัวนี้ สวยครับ ตัวใหญ่มากครับผม เสียงกลางลงมาเลยครับหลิวตันตัวที่สองครับ ครับ หัวชัดเลยครับผม ตัวใหญ่เลยครับผมตัวนี้ ลายสวยสำปีสวยเสียงกลางมาเสียงกลางลงครับ เป็นนกที่ตัวใหญ่มากขาสั้น สวยครับผม ตัวนี้ตัวที่สองนะครับทุกท่าน ตัวนี้หลิวตันตัวที่สามครับ ตัวนี้ ลายสนับปีกอาจจะไม่เข้มเท่าไหร่ครับเท่าตัวที่แล้ว อันนี้เสียงกลางขึ้นไปใหญ่เลยครับผมตัวนี้ เป็นนกที่นิ่งมากนะครับทุกคน นี่ครับ ขนจะออกดำๆเนี่ยครับตรงนี้ ดำแกมขาวครับผม เป็นนกไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่ครับตัวนี้ เป็นนกหางเส้นเดียวนะครับหลิวตันตัวนี้ กับกันตันตึกเลยครับ ไม่มีหลุด นี่ครับ นี่ตัวที่สี่ครับเมื่อกี้ไม่คูครับตัวนี้สนับปีกจะเข้มนะครับทุกท่าน ตัวนี้ตัวที่สี่นะครับ สนับปีกเข้มดีครับตัวนี้ นิ่งใช้ได้ทุกตัวเลยครับ ตัวนี้ก็หลิวตันนะครับผม ตัวนี้ไปสี่ตัวนี้มีตัวนี้ครับสนับปีกเข้ม ผมลืมบอกไว้ว่าแต่ละหลิ่วตันแต่ละตัวนี่เป็นอายุกรง4 ปีขึ้นนะครับผมประมาณ4 ปีต้นๆครับ เป็นนกต่ออาชีพครับ4 ตัวนี้ ครับ ผมเอามาวันแรกฉายกล้องไปยังไม่ดิ้นเลยครับผม ถือว่าเจนสุดๆนะทุกท่านเป็นหลิ่วตันนะครับ4 ตัว โอ้ ไม่ยอมกันเลยครับ มาดูตัวตนกันเลยครับผม อันนี้ เด็ดเจ้าภูเวียงครับตัวนี้ หลังจากอาการถ่ายขนครับ คน นี่ครับ ในตัวเจ้าภูเวียง นี่ครับ เจ้าภูเวียง เจ้าภูเวียงก็ถ่ายขนนะครับทุกท่านหลังจากผมติดกล้องไปที่แล้วครับ กลับมาไม่เล่นเหมือนเดิมนะครับถ่ายขนครับ drop ไปเฉยๆครับผม นี่ครับ แล้วนี้เจ้าหลิวครับผมหลิวเฟืองครับ ก็สวยครับเนื้อตัว เสียงครูก็ได้ยินนะทุกท่าน นี่ก็ หลิวเฟืองครับ คน สวยครับตัวนี้เสียงกลางครับ นี่ก็ไม่เฟืองมากครับเป็นนกสามารถจะออกกุกเยอะกว่าครับตัวนี้ อันนี้หนึ่งกุกเสียงกลางไปใหญ่ครับผม ท่าน ก็ได้ยินเสียงแล้วเนาะ ตัวนี้ก็ ฝาก หาเสียวิทย์ด้วยนะครับเนี่ย จัดให้แล้วครับเสียงใหญ่ตัวนี้เสียวิทย์ โอ้จะสวยครับเจ้าพุทโธตัวนี้ เจ้าภูเวียงครับ ถ่ายขนอยู่นะครับทุกท่าน รอยเขาเต็มกว่านี้ครับเจ้าภูเวียง